สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงมาแนะนำอะไหล่ทางเลือกตัวใหม่ของตรีเพชรนะครับ คือกลุ่มสายพานซึ่งมีการปรับราคาลงนะครับ สมัยก่อนอะไหล่ของเราเนี่ยสายพานเส้นหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณหลักพัน แต่ตอนนี้เราปรับราคาลงมาเท่ากับร้านอะไหล่ข้างนอกเลยนะครับ แต่คุณภาพเราก็ยังเป็นคุณภาพของ โอ อี เอ็ม นะฮะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เฮียฮงให้พบกับผู้จัดการฝ่ายอะไหล่ครับ อันนี้คุณแจ็คนะครับสวัสดีครับคุณแจ็คนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าซื้ออะไรกับเรานี่รับประกันยังไงครับคุณแจ็ค
การรับประกันหกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโล
อ๋อ คือสายพานนี่จะซื้อกับทางเฮียฮงก็
ใช่ค่ะ
รับประกันให้หกเดือน
ใช่
เหลือ หนึ่งหมื่น กิโลเนาะ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อ่าได้ครับ เดี๋ยวพี่แจ็คแนะนำหน่อยครับ ราคาปรับลงเป็นไงฮะ ตอนนี้เหลือเส้นละประมาณเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้สายพานเครื่องนะคะสามร้อยหกสิบจะเหลือเส้นละสี่ร้อยยี่สิบบาท ส่วนสายพานแอร์จะเหลือเส้นละสองร้อยสิบบาท
อืม
ราคาจะเท่ากันทั้งสายเอ่อทั้งรุ่นสามหกหรือว่ารุ่นสองร้อยสี่สิบแรง แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นอีกเบอร์หนึ่งที่จะเป็นของ อ่าเป็นของ King of Truck
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
อือฮึ
อันนี้ก็จะราคาเท่ากันสายพานเครื่องจะต่างกันที่สายพานเครื่องสายพานแอร์ใช้เหมือนกัน
โอ้เหลือสองร้อย
อันนี้มันคือจะยาวกว่า
เหลือสองร้อยสิบบาทเอง
สายพานแอร์สองร้อยสิบบาท สายพานเครื่องสี่ร้อยยี่สิบราคาจะเท่ากัน
อ๋อ ขอขอดูหน่อยได้ไหมครับสองร้อยสิบบาทนี่ตัวไหนครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสายพานแอร์
เห็นไหมครับ เบียร์สามขวดนะฮะ ได้สายพานเส้นหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าอะไหล่ของเฮียฮงเนี่ยอะไหล่แท้ตรีเพชรเนี่ยถูกมากนี่ครับสองร้อยสิบบาท เดี๋ยวเฮียฮงให้ดูงานนะครับอ่าขอโทษนะครับ เนี่ยงานดีมากเลยครับ เส้นหนึ่งสองร้อยสิบบาทนะครับ เป็นของตรีเพชรนะครับนะฮะผู้ผลิตเป็นมิตซูด้วยนะฮะถือว่าสายพานเส้นนี้เนี่ยคุณภาพดีมาก ข้างนอกขายต้องมีสี่ห้าร้อยแต่ของเราขายแค่
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทนะครับนี่เฮียฮงให้ดูนะครับนะฮะเนี่ยนี่แหละฮะเนื้อดีๆเลยครับเนี่ยบีบเท่าไหร่ก็ไม่คืนนะฮะไม่ค้างตัวด้วยนะนะฮะคืนตัวตลอดนี่ครับนะครับคุณภาพเราดีมากเลยนะฮะแล้วตัวสี่ร้อยยี่สิบตัวไหนครับพี่แจ็ค
ตัวนี้ค่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกสายพานล่องนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยข้างนอกก็ต้องมีประมาณเส้นหนึ่งแปดร้อยนะฮะนี่ครับโยงให้ดูนี่ครับ ข้างนอกเส้นหนึ่งต้องมีแปดร้อยนะฮะแต่ของเราแค่สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาท
นะครับที่โยงถึงบอกครับว่าอะไหล่แท้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดี มีคุณภาพมีการรับประกันและราคาถูกด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เลยเป็นกลุ่มสายพานที่เรามีการปรับลดราคานะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะครับถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสายพานกับยีฮงได้เลยนะครับยงส่งให้ฟรีนะครับนะฮะโปรโมชั่นนี้ยงให้ถึงสิ้นปีเหมือนกันครับถึงธันวาคมเลยนะฮะส่งให้ฟรีถึงที่เลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเราส่งให้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งเรื่อยๆแล้วนะครับพี่แจ็ค
ค่ะ มีทางใต้แล้วก็มีอีสาน
อ๋อลูกค้าใต้จะเยอะหน่อยนะเพราะว่าฝนเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคยังไงวันนี้เฮียฮงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เฮียฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ